สวัสดียามเย็นนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวกล้วยไปให้น้องเปิ้ลนะครับ สวัสดีค่ะ สวยหน่อย สวยแล้ว กล้วยมาแล้วนะครับ กล้วยมา ไม่ต้องกินเยอะ นี่แหละ กินเร็วแท้ วันนี้เอาไปสัก 20 หวีหรือ 20 โอ้ มดกัด บุญรอดก็หิวนะครับตอนนี้ เอาละครับ กินเลยนะครับวันนี้ เอาไปเลย กี่หวีดี 15 หวีเนาะ กินเลย มาแล้ว กินแล้ว โอ้โห กินอย่างเร็วเลยนะครับน้องเปิ้ล นี่ครับ ยังกินอยู่นะครับน้องเปิ้ล เดี๋ยวเราไปให้บุญรอดกันนะครับ ลูกสาวเขานะครับ บุญรอด กล้วยมาแล้วจ้า กล้วย กล้วยหวานมาแล้วนะครับ กล้วยหวาน นี่ฮะ กล้วยบุญรอดให้ป้อนหน่อยรอด ไม่น่าป้อน โอ้ นี่ครับ มันหวานเลยกล้วย โอ้โหหมดแล้วนะครับ มาเลยครับอีกแล้ว ดูน้องเปิ้ลกันนะครับ ยังเหลืออีกนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ จะเอาไปมอบให้ช้างที่ ขาเจ็บนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลช้างนะครับ นี่นะครับ ก็มอบปัจจัยให้ด้วยนะครับ ให้โรงพยาบาลด้วย 2,000 ให้ ควานช้างด้วยนะครับ 1,000 นะครับ ว่าจะมอบให้อีกตัวนะครับ พอดีอีกตัวหนึ่งออกแล้วนะครับ ก็เหลือตัวเดียวนะครับ วันนี้นะครับ 10 โมงนะครับ ผม เอาไปมอบให้ช้างที่บาดเจ็บนะครับ อยู่โรงพยาบาลนะครับ ที่ ช้างในหลุดนะครับ กินต่อกินต่อ อยู่หรือเปล่า โอ้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่แหม่มนะครับ ที่เป็นสะพานบุญนะครับ ขอบคุณแม่ตุ๊กตานะครับ คุณแม่ตุ๊กตานะครับ ที่ให้กล้วยน้องเปิ้ลนะครับ และก็พรุ่งนี้จะไปมอบให้ช้างที่บาดเจ็บนะครับ ที่ท้องเสียนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ สองตัวนะครับ ไม่รู้ว่าอีกตัวหนึ่งออกหรือยังนะครับ พรุ่งนี้นะครับ 100 หวีนะครับ กับปัจจัยด้วยนะครับ ให้ควาญช้างไว้เป็นค่าอาหารนะครับ แล้วก็ให้ทางโรงพยาบาลอีกนะครับ จำนวน 2,000 คะแนนนะครับ 2,000 บาทนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่ตุ๊กตานะครับ กับแม่แหม่มนะครับ ที่เป็นสะพานบุญนะครับ ให้ช้างบาดเจ็บนะครับ ก็ขอให้ครอบครัวท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คิดสิ่งไหนขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการนะครับ รวยแล้วรวยยิ่งขึ้นไปนะครับ เดินทางไปไหนขอให้พระครูประกำคุ้มครองตลอดทุกๆเส้นทางนะครับ นี่น้องเปิ้ลก็ได้ทานแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังทานไม่หมดนะครับ เอาแค่พอดีพอดีนะครับ 20 หวีทั้งบุญรอดด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ทานต่อนะครับผม พรุ่งนี้ก็ได้ทานต่อนะครับ แถมอีกนะครับ แถมน้องเปิ้ลอีกหน่อย สวัสดีค่ะหน่อยลูก สวัสดีค่ะ สุดท้ายหน่อยเลย สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะสวย สวัสดียามเย็นนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณแม่แหม่มนะครับ สวัสดีครับ คุณแม่ตุ๊กตาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผม นี่ฮะ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ สวัสดีครับ